ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ที่มันยังกล้าหยามกล้าเนี่ยเหตุผลเพราะว่า มันก็คงจะ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันคงจะคิดว่าประชาชนน่ะยังให้การสนับสนุนมัน ประชาชนยังเชื่อมั่นอย่างมันประชาชนยังออกมาปกป้องมันประชาชนยังออกมานะเขาเรียกอะไร มาสนับสนุนมัน มันก็เลยทำอะไรไม่คิดถึงประชาชนมันก็ไม่สนใจ ก็เพราะมีประชาชนอย่างเงี้ยสนับสนุนมันอยู่หรือเปล่า พรรคที่มีไอ้เหลี่ยมมันคุมอยู่ไงครับ ผมรับเงินหัวละ500แต่ผมเลือก ส้มครับ รับเงินหมากาเบอร์อื่นใช่ไหม ข่าวดีดิไอคอนก็คงเป็นแพะนะครับเรื่องตากใบใช่ไหมคะ ไม่หรอกครับ คุณบูมปังปังคุณบูมปังปังนะครับ ผมบอกเลยครับไม่ต้องไปซีเรียสครับนะครับไม่ต้องไปซีเรียสที่ DSI สั่งฟ้อง นะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสครับที่ DSI สั่งฟ้องเพราะอะไรครับเพราะผมรู้มาตั้งแต่ต้นแล้วเพราะมันตั้งธงออกมาแล้วไงครับผมเลือกพรรคที่รักประเทศไทย เพราะมันตั้งธงเอาไว้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่ายังไงมันก็จะสั่งฟ้องถูกต้องไหม อย่างที่ผมเคยพูดและผมเคยบอกเสมอว่า ถ้ามันสั่งฟ้องไม่ได้ แล้วมันต้องปล่อยตัวภายใน84วันมันก็เสียหน้า DSI มันก็เสียหน้ายังไง DSI มันก็สั่งฟ้องนะครับและยังไง DSI ไม่ว่าคุณจะไปพูดอะไรคุณจะไปแก้ตัวยังไงยังไงก็แล้วแต่ มันก็ใช้ดุลยพินิจของพนักงานสอบสวน ว่าฟังไม่ขึ้น นึกออกปะ นะครับมันก็ใช้ดุลยพินิจของมันว่าฟังไม่ขึ้น เพราะอำนาจสอบสวนอยู่กับมันถูกต้องไหมก็อย่างที่บอกมันอยากจะเอาอะไรเข้าสำนวนก็ได้ไม่อยากเอาอะไรเข้าสำนวนก็ได้ นะครับ เขาไม่ฟังฟังไม่ขึ้นถูกต้องนะครับเขาไม่สนใจแล้วธงเขาตั้งเอาไว้แล้วไงว่ามันต้องเป็นแชร์ลูกโซ่ธงเขาตั้งเอาไว้แล้วว่ายังไงกูก็ต้องสั่งฟ้อง ถูกต้องไหมผมถึงได้บอกไง ว่าไปดูนะไปรอดูว่าอัยการจะสั่งฟ้องหรือเปล่าถึงแม้กระทั่งอัยการสั่งฟ้องสุดท้ายแล้วก็ต้องไปดูว่าที่ศาลน่ะจะยกฟ้องหรือเปล่า เพราะนะครับมีกี่คดีแล้วล่ะที่ DSI อ่ะทำคดีแบบเนี้ย แล้วพอถึงอัยการไม่สั่งฟ้องถึงศาลยกฟ้องเนี่ยกี่คดีแล้วอ่ะ ถูกต้องไหมผมถึงได้บอกไงว่าพนักงานสอบสวนอ่ะมันตั้งธงมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับนะมันเป็นไปไม่ได้เลยนะที่มันจะไม่สั่งที่มันจะสั่งไม่ฟ้องอ่ะเพราะอะไรครับ เพราะอะไรครับมันเป็นคนไปแจ้งข้อกล่าวหาเองถูกต้องไหมมันเป็นคนแจ้งข้อกล่าวหาเองมันเป็นคนไปฝากขังเองอะไรเอง นะครับ แล้วถ้าวันนี้มันไม่สั่งฟ้อง มันเสียหน้าไหมล่ะ ถูกต้องไหมถ้ามันไม่สั่งฟ้องอ่ะคำถามคืออะไรวะ คำถามคือสมมตินะ มันไม่สั่งฟ้อง แล้วมึงไปตั้ง ข้อกล่าวหาเขาได้ไงอ่ะ ถูกต้องไหม รัฐเยียวยาไปแล้วคดีตากใบ ได้ไปครอบครัวเป็นล้าน รัฐเยียวยาไปแล้วได้ครอบครัวเป็นล้านไม่เกี่ยวหรอกครับนะครับเยียวยาก็ส่วนเยียวยาครับคนที่ทำผิดก็สมควรจะโดนลงโทษครับไม่ใช่วันนี้คนทำผิดก็ยังมารับราชการเหมือนเดิม ปลดเกษียณไปก็มีเงินบำเหน็จบำนาญกินเหมือนเดิม นะครับอะไร มีเงินอัดเรียบร้อยครับทุกวันนี้เป็นเงินทั้งนั้นจึงวุ่นวายในขณะนี้ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมบอกเลยไม่ได้ซีเรียสเลยครับที่ DSI สั่งฟ้องยังไงมันก็สั่งฟ้องอยู่แล้วนะครับเพราะมันตั้งธงมาตั้งแต่ทีแรกแล้วไม่ว่าคุณจะเอาข้อมูลอะไรสำนวนอะไรเข้าไปยังไงอะไรก็แล้วแต่มันต้องสู้ตามกระบวนการของกฎหมายอยู่แล้วนะครับมันต้องสู้ตามกระบวนการของกฎหมายยังไงก็ต้องเอาสำนวนเอาพยานหลักฐานเข้าไปต่อสู้ถูกต้องไหมแต่ถามว่ามันจะฟังหรือเปล่าแน่นอนครับมันไม่ฟังอยู่แล้ว มันไม่ฟังอยู่แล้วนะครับและบอสจะได้ออกมาไหมคะถามว่าบอสจะได้ออกมาไหมก็ต้องรอดูว่าอัยการเนี่ยคืออย่างนี้ครับมันจะมีสองอย่างนะครับ คือนะครับเสียงมากมายนะครับคืออย่างนี้ครับ มันจะมี2อย่างก็คือว่าถ้าภายในวันที่10มกรานี้เอาง่ายๆภายในวันที่10มกรานี้ อัยการสั่งฟ้องไม่ได้ ก็ต้องปล่อยตัวบอสทั้ง18คนออกมาหมดเลย นะครับถ้าอัยการสั่งฟ้องไม่ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับสำนวนเนี่ยส่งไปให้อัยการแล้วไม่ใช่อัยการจะสั่งฟ้องนะครับไม่ใช่นะครับ อัยการก็ต้องตรวจสอบสำนวนก่อนนะว่าเอกสารหลักฐานเนี่ยนะครับพอฟ้องไหมข้อมูลหลักฐานและนะครับเขาก็ยังให้โอกาส กับนะครับทาง ดิไอคอนแล้วก็บอสทั้ง18คนน่ะ ได้ยื่นเอกสารเพิ่มเติม นะครับได้ยื่นเอกสารเพิ่มเติมเพื่อที่จะอะไรครับ เพื่อที่จะไอ้นี่นะครับในชั้นพนักงานสอบสวนที่พนักงานสอบสวนไม่ได้เข้าอะไรเงี้ยเงินคือพระเจ้านะครับ ต้อง PG เซนเจนนะครับจัดให้กับพวกนั้นเงียบ เงินคือพระเจ้า แสดงว่า คุณบอกว่าเงินคือพระเจ้าแสดงว่าตัวคุณน่ะนะครับ ใช้เงินซื้อได้หรือเปล่าครับครอบครัวคุณใช้เงินซื้อได้หรือเปล่าครับลูกเมียพ่อแม่คุณใช้เงินซื้อได้หรือเปล่าครับคุณถึงได้บอกว่าเงินเป็นพระเจ้า เพราะอะไรครับเพราะถ้าเกิดว่านะครับตัวคุณซื้อด้วยเงินไม่ได้คุณคงจะบอกว่าเงินเป็นพระเจ้าไม่ได้แต่ถ้าคุณบอกว่าเงินเป็นพระเจ้าแสดงว่าตัวคุณน่ะนะครับเงินซื้อคุณได้เงินซื้อครอบครัวคุณได้เงินซื้อตระกูลคุณได้เงินซื้อพ่อแม่คุณได้ คุณถึงเห็นคุณถึงได้บอกว่าเงินเป็นพระเจ้า คนไทยอย่าหวังพึ่งรัฐบาลชุดนี้เลยเงินที่คนไทยจ่ายไปก็เงินภาษีไทยสมบัติชาติกันทั้งนั้นอีก ผมไม่ได้ <laughs> อ้าวถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้คุณก็ต้องบอกว่าเอ้ยเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่เงินจะเป็นพระเจ้าครับ ถูกต้องไหมฮะ ถ้าคุณบอกว่าเงินเนี่ยเป็นพระเจ้าแสดงว่าคุณนั่นแหละครับ สมยอมสยบให้กับเงินเอง ถูกต้องหรือเปล่าครับ ขอบคุณค่ะ นะ คิดใหม่ครับวันนี้นะครับคำถามคือ เงินเยียวยาตากใบไม่ใช่เงินกระทำความผิดนะภาษีของคนไทยนะถูกต้องครับ ใช่ครับเป็นเงินภาษีของคนไทยผมถึงได้บอกไงเงินเยียวยานะครับสำหรับคนที่ได้รับผลกระทบอันนี้ก็ต้องเยียวยาแต่คนที่กระทำความผิดทุกวันนี้ยังลอยนวลอันนี้มันก็ไม่สมควรถูกต้องไหมเงินเป็นพระเจ้าไม่ได้หรอกถ้าไม่มากพอ เงินเป็นพระเจ้าไม่ได้หรอกค่ะถ้าไม่มากพอ นะครับก็แล้วแต่ความคิดครับแต่สำหรับผมนะครับ สำหรับผม นะ เขาเรียกอะไร เงินนะครับสำคัญกับผม แต่เงินซื้อผมไม่ได้แค่นั้นเอง นะครับเงินสำคัญกับผมแต่เงินซื้อผมไม่ได้แค่นั้นเอง คนมีเงินไม่ติดคุกครับมีคดีก็ประกันตัว ถามว่าคนมีเงินไม่ติดคุกนะครับเพราะมีคดีนะครับก็ประกันตัวคำถามคือถ้าอย่างนั้นนะครับ18บอสทำไมติดคุกล่ะครับ ทำไม ทนายตั้มติดคุกล่ะครับ ทำไมแม่ตั๊กป่าเบียติดคุกล่ะครับ คนเหล่านี้ไม่มีเงินล่ะครับ ทนายตั้มไม่มีเงินล่ะครับ บอส18คนไม่มีเงินล่ะครับ แม่ตั๊กป่าเบียไม่มีเงินล่ะครับ คนเขากินข้าวกันทั้งนั้นขาดธรรมะขาดอิสระสัจจะสี่ครับจริงไหมครับ คดีดังสังคมสนใจไม่เกี่ยวหรอกครับ ไม่เกี่ยวหรอกครับ คดีดังสังคมสนใจนะครับไม่เกี่ยวหรอกครับ ผมเอาว่าไม่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยวครับและสมัยนี้นะครับ สมัยนี้ผมบอกเลยครับคดีไหนก็ดังครับ เพราะอะไรครับ เพราะเดี๋ยวนี้นะครับคดีไหนเงียบนะครับประชาชนก็วิ่งหาสื่อ นะครับแล้วก็สื่อก็พร้อมที่จะงับอยู่แล้ว สื่อพร้อมที่จะงับอยู่แล้วถูกต้องไหมนักร้องพร้อมที่จะงับสื่อพร้อมที่จะงับทนายหิวแสงพร้อมที่จะงับอยู่แล้วถูกต้องไหมฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ทุกคดีนะครับมันนี่หมดนะครับและนะครับผมก็ต้องบอกว่าสมัยนี้นะครับ คนที่มีเงินนะครับยิ่งประกันยากด้วย เหตุผลเพราะอะไรครับ นะครับคนยิ่งมีเงินยิ่งประกันยากครับคำถามคือพอคนมีเงินโดนดำเนินคดีปุ๊บ มีการตั้งคำถามเลยมึงจะช่วยกันหรือเปล่ามึงใจนี่กันหรือเปล่าใจนี่กันหรือเปล่าไอ้นู่นกันหรือเปล่า ถูกต้องไหมครับ คำถามคืออย่างกับสจ.โจ้โต้งอ่ะ มีเงินไหมใหญ่ไหมคดีดังไหม ดังหมดแหละถูกต้องไหมตอนนี้ผมบอกเลยครับคดีจากคดีเล็กก็กลายเป็นคดีใหญ่ได้ครับต่างประเทศเขางงกับประเทศไทยเลือกครอบครัวคนโกงมาเป็นรัฐบาลอีกนะครับหนีคดีแล้วกลับประเทศไทยไม่ต้องติดคุกถูกต้องครับ ถูกต้องครับผมถึงได้บอกไง วันนี้นะครับ ผมถึงได้บอกว่าสังคมเนี่ยมันวิปริตอยู่ไง นะครับสังคมวิปริตไงเชิดชูคนที่ทุจริตคอร์รัปชันโกงกิน แปลกไหมล่ะ ไม่ให้สังคมวิปริตจะให้เป็นสังคมอะไรครับ วันนี้เชิดชูคนที่ทุจริตคอร์รัปชันโกงกิน ใหญ่ไม่พอ ผมว่าไม่ใช่ใหญ่ไม่พอหรอกครับ หลักฐานไม่ชัดมากกว่าครับ ใช่แต่ชั้น14ล่ะ คำถามคือชั้น14คำถามคือคุณออสครับชั้น14จบหรือยังครับ จบหรือยังครับชั้น14ตอนนี้ทุกอย่างเงียบสงบไม่มีอะไรเลยหรือตอนนี้ชั้น14กำลังจะเป็นภูเขาไฟที่กำลังจะระเบิด แล้วคุณคิดเหรอครับว่าทักษิณจะไม่ต้องกลับมาติดคุกอีกอะ คิดเหรอครับ <laughs> นะคิดเหรอครับ โอกาสที่ทักษิณจะกลับมาติดคุกแหละนะครับ อีกเท่าไหร่ มีโอกาสสูงครับบอกได้เลยครับ งานนี้นะครับยิ่งผมมองเลยครับยิ่งทักษิณออกมาแบบเนี้ยผมมองว่าวันนี้นะครับ คือการร้อนรน คือการส่งสัญญาณไปที่พูดทั้งหมดเนี่ยคือส่งสัญญาณไป ถึงบอกว่าถ้ามึงไม่ช่วยกูนะ เดี๋ยวกูใจนี่นะกูจะเปิดโปงนะกูจะไม่นี่มึงนะ คือพยายามดิ้นรนเพราะรู้อยู่ว่าวันนี้นะครับ ทุกคนเนี่ยนะครับอย่างการเรื่องของชั้น14ตอนเนี้ย มันกลายเป็นว่า คนนู้นก็ออกมาคนนี้ก็ออกมาคนนั้นก็ออกมากลุ่มนี้ก็ออกมากลุ่มนั้นก็ออกมา เพราะฉะนั้นผมบอกเลยชั้น14ยังไม่รอด นะแพทยสภาก็ออกมาแล้วกสม.